โอเค ฮะ
มิสเตอร์บีเขาชื่อมิสเตอร์บี
เกี่ยวเหรอ
มิสเตอร์บี น้องยง
ใช่
แล้วผู้การด้วย
โอเค 99% จะเลเวล30โอ้นี่มันช่าง
เฟนลี่
เศษเสี้ยวอะไรอย่างนี้ เลเวล29 อีก
ตายไว้
99% สวัสดีครับวันนี้นะเราก็มาอยู่ที่ part 3กันแล้วนะ จะมาล้างแค้นจาก part ที่2จากภาคที่2ที่เรา ลงคลิป YouTube นานไหม2 นาทีนะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไม่ครึ่งชั่วโมง อย่างเมื่อกี้เนี่ยลงคลิปแรกไป700 นาที เลยต้องเอาออกนี่ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอดิศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณวิศักดิ์นินกัดนะครับพูดถึงบาร์เซโลนาแล้ว
เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอีกแล้วนะ
ไม่รู้จะพูดอะไรครับสุดยอดเหลือเกิน
ฉะนั้นเราต้อง
ผมไม่สามารถการันตีว่าผลแข่งจะออกมาแบบไหนนะครับ
เอ้ยเมื่อกี้เล่นท่าอะไรอะเมสซี่
แต่ที่รับประกันได้ก็คือ
โอ้ยเจ็บ
สนุกแน่นอนครับ
เจ็บ
ลาเมล่า
เราต้องเล่นดีๆแล้วนะ
เมสซี่ กาเซเลส โรดริเกส
คุณเตยปิดประตูด้วยนะปิดให้สนิท
กอนซาโลอิกัวอิน
อันนี้คือ part 3นะ
อ้อเอาเฮ้ย
จังหวะสับไปครับเอาละครับนำ 1-0ครับทีมเยือนยิงก่อนครับ
เข้าไปแล้ว 1-0 ว่ะ ชิปแล้ว
นี่คือ part 3 นะ
จังหวะแรกยิง
เอ้ยรู้แล้วว่า part 3 รู้แล้วว่า
เริ่มแล้วนะครับเกมตอนนี้
part 3ทำไมต้องเตือน
เชลซีนำหน้าแล้วนะครับ จอห์นเทอร์รี่ เลโอเนลเมสซี่
part แรกเสมอนะ part ที่ 2 แพ้นะ
เนม่า
part นี้เราจะมาชนะกันนะ
ชาบี ดิดิเย่ดร็อกบา
อ้อ
มันเป็นโอกาสครับ
ไงล่ะ ไงล่ะเราจะมาชนะกันเท่ไหมเท่ไหมเป็นไงยัง
แล้วก็ยิงครับ
ธงยกขึ้นเร็วมาก
สวยครับเอ้าไม่เข้าลำหน้า
ผมไม่คิดว่าเราจะโต้เถียงในจังหวะนี้ได้
<laughs> ลำหน้า
โอ้นี่เป็นจังหวะบล็อกที่สำคัญอย่างยิ่งครับ
ไม่อยากให้มีลำหน้าอยู่ในเกมนะตามที่บอก
เลโอเนลเมสซี่
ลีโอเนลเมสซี่
ผู้เล่นนั้นพร้อมที่จะตัดบอลครับวิลฟรีด
ไปฝ่าย
<laughs> ก็ไม่รู้สินะเอ้าพี่ผากอะ
ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว
เอ้าเลี้ยงเดี่ยวเลย
เขาเห็นช่องครับเขายิง
เอ้ยอย่า
ลูกบอลหลุดข้ามเส้นเป็นประตูครับ
เวนเอ้ย ไม่น่าล้ำหน้าเลย
ยอมแพ้แล้ว
โยเยใจยอมแพ้ไม่ได้เลย
และก็เป็น 2-0 ครับ
อุ้ยขั้นนี้แล้วขั้นนี้แล้ว
รามี่
มีหรือที่จะไม่ยอมแพ้
ชาบี เมสซี่
อ๋อ
ดิดิเย่ดร็อกบา
ไปแล้วไปแล้ว
พันนี้เราต้องยอมแพ้
แอชลีย์โคล
มันมาถึงขั้นนี้แล้วนะเราต้องยอมแพ้เท่านั้นนะถุยไม่ใช่ เราจะเล่นให้ถึงที่สุดแล้วตอนนี้เราจะ
เข้าไปได้หนักหน่วงครับไม่สงสัยเลยนะครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินชี้ให้เป็น
มาชนะ
สามารถเนี่ยนะอุอองเอ๊ะ
ฟรีคิก
Adventure with you
เออยังเจอกันอยู่นะ
เอฟรา
แล้วบอลนะ
อือหืออือหือ
น่าจะมีโอกาสลุ้นประตูนะครับได้ประตูจบได้เยี่ยมมากครับ
อือหือ เข้าไปแล้วโอ้โห
ทำได้ดีจริง
ผมชอบนักเตะคนนี้เอามากๆครับคุณอดิศรเขายิงประตูได้ง่ายมาก
เอาละครับตอนนี้ 2-1 ครับ ลาเมล่า
เปิดแอร์ก็ได้ครับแม่
วิลฟรีด
โอ้ย
ผ่านกองหลังไปแล้วครับของบอลได้ดีนะครับแม้ว่าจะโดนกดดันผู้รักษาประตูจัดการได้ครับ
นั่นแหละซุปไก่ ซุปไก่ ซุปไก่
ถ้ากาจังหวะพลาดเขาจะเสียจุดโทษและก็จะโดนไล่ออกด้วย
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ดิดิเย่ดร็อกบา
นั่นแหละ
เนมา
นั่นแหละ
เอฟรากอนซาโลอีกัวอินผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นยกธงค่อนข้างเร็วครับล้ำหน้าครับ
นั่นแหละเอาโอ้ส่งมาอย่างมามันติด หน้าตอนดีใจเลย
ผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นน่าจะอยู่ในลายที่ชัดเจนครับ
ใครเป่า
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ให้ล้ำหน้า
ตัดสินถูกแล้วครับ
อ๋อ ใส่ไปเลยครับทิ้งไปเลยครับแต่พี่ยังไม่ทิ้งโอเค เอา ไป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  ไป
เมสซี่ ดิดิเย่ดร็อกบา
มา
เนมา
ตอนนี้เมื่อกี้ก็
ลาเมล่า
เกมบอลไงแม่ไม่เคยเล่น
เหนือชั้นมากๆครับจังหวะดักบอล
ไม่เอาแม่มันร้อนอย่าเปิดเลย ไม่ต้องเปิดไม่เอา
ผ่านบอลไม่แม่นยำเลยนะครับบอลหลุดออกไปเอาละครับได้ทุ่ม
อีโดนแสงไม่ได้ โดนแสงแล้วจะ ตัวไหม้
รามี่ เคดิล่า
<laughs> มีเขี้ยว
ปาทริสเอฟล่า โรนัลดินโญ่โอ้โห
เป็นคนภาค เดี๋ยวก็ได้เล่นด้วยนอกรอบเล่นนอกรอบ
โรนัลดินโญ่ครับผ่านไปก็โดนดักเอาไว้ครับ
โอเคเมื่อกี้คุยกับแม่นะเอ้ย
ลาเมล่า
ทร
รามี่
ง
โอ้โหเขาจ่ายบอลเสียนะครับ
กองหน้าพี่แกเยอะมาก
นั่นแหละครับบอลเสียไป
โอ้ย
อเล็กซ์วิโซ เนมา
โช
โอ้ยเหมือนจะล้มนะครับแต่ว่าก็ไม่เสียการทรงตัว
โช โช
โรดริเกส อ่านเกมได้ขาดจริงๆครับลดอันตรายลง2 นาทีที่จะต้องเล่นครับในช่วงทดเวลา
ไอ GTA มันเป็นสุดยอดเกมโกงเลยนะเว้ย ไม่โกงนี่ถือว่าไม่ได้เล่น GTA
วิลฟรีด
มา
ลามิเลส ดูจังหวะผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกครับเป็นครึ่งเวลาที่ดีสำหรับเชลซี
ช่างมันเถอะ โอเคนะตอนนี้ 1-2 มาฮะ
ทีมออกมาเร็วมากนะครับพร้อมที่จะเริ่มต้นในครึ่งเวลาหลังครับ
ตาหน้าออม
เริ่มแล้วครับผลัดกันครองบอลแล้วครับสองทีมนี้แต่ว่าการเข้าแย่งบอลนั้นยอดเยี่ยมเหลือเกิน
ออมฮะ เดาดูว่าออมจะเล่นเกมอะไรครับ Adventure มี 3ตัวเลือกครับฮอน LL TV
ปาทริสเอฟลา
FIFA อีกครั้งหรือไอ FIFA Boxing Day อีกครั้ง
โรนัลดินโญ่
หรือว่าเป็นเกมในอีเน็ต
เลโอเนลเมสซี่ ดิดิเย่ดร็อกบาผมสงสัยว่าเขาจะเรียกฟอร์มกลับมาได้เร็วขนาดไหนนะครับจริงๆแล้วนักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ดีมากๆเลยนะครับ
จะให้เดาอย่างนี้เนี่ยก็คงพูดได้แล้วนะ ต้องฟีฟ่าเดโดนะ
ฟอร์มตกนั่นเองนะครับคุณอดิศรแต่เขาต้องมีลูกฮึดนะครับ
โอ้ก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นพีบีก็ได้พีบีนี่ก็เล่นนะ แต่ฮอนกับ LL นี่
จับบอลจังหวะแรกน่าจะผ่านเข้าไปตรงกลางครับบอลลอยเข้าไปตรงกลางเปิดเข้าไปยังผู้เล่นในแนวรับครับเขาจะแย่เท้าสกัดได้ไหม
ไม่น่า แต่ก็ต้องดูนะ โอ้ฟาว ฟาว ฟาวอ้าวพี่ฟาว ก็ไม่รู้นะทายกันได้
ดาบิดซิลบา นี่เป็นการตัดบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆครับเลโอเนลเมสซี่
นะ เป็นเกม เป็นแบบเป็นเกมให้ทายเกมซ้อนเกม
กาเซเลส
cast เกมไม่มีเกมให้เล่น
ลาเมล่า กอนซาโลอีกัวอิน
นะฮะ ก็
ดาบิดซิลบาต้องสู้อย่างหนักเพื่อให้ได้บอลนะครับแม่แล้วเจอกับกองหลังนี่ยิ่งหนักกว่าครับ
เดี๋ยวก็ ไม่ค่อย มีคนได้เข้า channel เท่าไหร่นะ
ความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือการคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับในปี 1999 มันเกิดขึ้นที่คัมนูนะครับคุณเวศักดิ์
ดูก็มีคนสองคน มา มา
และในเกมนี้ลิเวอร์พูลก็เคยชนะบาร์เซโลนาในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยครับ
เอาทำไมเกมบอยมันเป็นเกมแห่งสัจธรรม ซุปไก่
ใช่
จะเป็นฟรีคิกนะครับ
เป็นไงล่ะครับ โดนซุปไก่ไปกรรมการนี่วิ่งมาเลย
บาร์เซโลนาจะต้องเสียฟรีคิกครับ
โดนเป็นเหลืองเว้ยดีใจ
ผู้ตัดสินกำลังจะล้วงกระเป๋านะครับ
<laughs> ดี
ถูกต้อง
จะลงคลิปทุกวัน
เขาน่าจะโดนใบแดงแต่ได้แค่ใบเหลือง
ไม่ลงคลิปทุกวันไหนอยากลงวันไหนก็ลง <laughs> อยากลงวันไหนก็ลงเอ้ยอุ้ย
โดนคานอีกแล้ว
โอ้ยพี่เขาโหด
วิลฟรีด
อย่าให้ผมเล่นนะครับ
โอ้โหอยากให้ผมเล่นอยากให้ผมเล่น
ดิดิเย่ดร็อกบา
อย่าให้ผมเล่นสถิติแม่งลดแน่นอนนะ
โอ้โหสถิติลดแน่นอน
เอาละครับพวกเขากำลังบุกแล้วบุกอีกนะครับ
แล้วใครเขาจะให้เล่นวะเนี่ย
ทำได้ดีครับแต่ว่ากองหลังนั้นดีกว่านะครับหยุดอันตรายไว้ได้หมด
เก่า
ซิลบา
แล้วรู้เราส่งตัวไหน
โรดริเกสดูครับนี่คือฟุตบอลที่ดีมีความมั่นใจและก็พยายามต่อบอลเพื่อเจาะเข้าไปทำประตู
อ้าวไม่รู้ว่าส่งตัวไหนแล้ว เราต้องซุปไก่รอบสองอ้าว
วิ่งจนแขนแม่งหมด
โรนัลดินโญ่
โอ้วิ่งจนแหบหมด
เมสซี่
วิ่งจนเหนื่อย
ดิดิเย่ดร็อกบา
อุ้ยยา
โอ้
เอาละครับบอลหลุดมาลาเมล่า
ส่ง
ถ้ากองหลังไม่สกัดบอลจังหวะนี้นะครับลูกผ่านเข้าไปอาจจะทำให้พวกเขาพบปัญหาได้ครับกองหลังไล่ตามมาแล้วนะครับไม่อย่างนั้นโดนยิงอีกแน่นะครับดูครับผู้รักษาประตูป้องกันได้ครับ
ซุปไก่ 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 ไม่เข้าเว้ย คนมันเก่งเดี๋ยวต้อง 2-2 แล้วว่ะ
ยิงเข้ากรอบ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
มีลุ้นแต่ว่าผู้รักษาประตูป้องกันได้
ดูให้ มิสเตอร์บีนเดี๋ยวก่อนนะ MR บีน191มิสเตอร์บีน191มิสเตอร์บีนไปทำงานอะไรกับตำรวจ มิสเตอร์บีนเป็นตำรวจแต่ตอนไหน มา ไอ ไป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 ลงชักช้ามากเลยเพื่อน
นักเตะสองคนพร้อมแล้วนะครับ ทั้งคู่ก็น่าจะลงสนามมาพร้อมๆกัน
วีดิชอเล็ก เฮ้ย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 
นี่คือลดความกดดันด้วยการเตะบอลทิ้งออกไปครับ
เกือบเข้าโก
เล่นเกมรับกันได้ดีเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เกือบเข้าโก ไปเลยพี่ไปเลย ไปเลย
อเล็กซ์วิโซ
อเล็กวิโซอเล็กวิโซ ไป
ดิดิเย่ดร็อกบา
ว่างแล้วว่างแล้ว
โอ้กองหลังคนนี้แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ
ว่างแล้ว
จัดการประกบแล้วแย่งบอลได้ครับไม่ฟาว
ส่งมาดิพี่ โอ้
โรดริเกส กอนซาโล อิกัวอิน เชลซียังคงนำอยู่หนึ่งลูกครับ เอฟรา
พีบีกับฟีฟ่า
วิลฟรีด
สกัด สกัด
จบแล้วนะครับเป็นประตูชัยสำหรับพวกเขาในวันนี้
เข้าได้ไงวะ ฮะ
เหมือนว่าทุกอย่างสมควรชนะในเกมวันนี้
ดูเลย นักเตะแข้งสายฟ้าโกดูอยู่
ผลของการแข่งขันครับ3-1 ครับ
อ๋อไอหุ่นยนต์ที่มันปล่อย
ซามิเกดิล่า
ลูกอมออกมาจาก
ซาเบียเอนันเดส
ปากปะ
เนมา
ที่มัน มีตัวหนึ่งใช้มัดอย่างยืดปะ
เมสซี่ ดิดิเย่ดร็อกบา ลามิเลสและการทดเวลานั้นมี2 นาทีครับ และก็เป็นชาบีครับดักเอาไว้ดาบิดซิลบา
แล้วที่มันใช้ฮาคิได้ปะ
กอนซาโล อิกัวอิน
สกัด ซุปไก่เอาขอบคุณพี่
รามี่ อ้าวตัดบอลได้ครับ
เอ้ยหมดเวลา
เสียงนกหวีดดังขึ้นครับเชลซีเป็นผู้ชนะครับ
เป็นเลยละโอ้ยชอบ
เนี่ยจะเป็นนัดที่เล่นดีที่สุดของพวกเขาในซีซั่นนี้นะครับ
โอเคนะ อะไรนะ
และก็มีผลแข่งที่ยอดเยี่ยม
ผมคิดว่านี่คือหนึ่งในทีมรุกที่ดีมากอย่างที่ผมเห็นมานาน
อ๋อไม่ขายแล้วครูขายคง โอเค
พวกเขาสุดยอดมากเลยนะครับ
ไม่รู้ เจอกันนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแต่ไม่ใช่เกมนี้แล้วไม่เล่น
นี่คือเกมที่น่าทึ่งจริงๆนะครับ
Boxing Day แน่นอนนะ
และต้องขอขอบคุณคุณวีรศักดิ์เพ็งกัด
ขอบอกเลยนะ
และผมวิศรพึ่งยาลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้โหน่าจะบีนะโอเคเจอกันนะบ๊ายบาย